สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Gang Clash นะครับเดี๋ยวผมเบาเสียงให้นะครับ
เอาซ้ำมาไม่พอใจเหมือนกัน
นี่ครับ โอ้
อันนี้เป็นด่านโบนัสใช่ไหมฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
ตัวสีเหลืองที่มีมังกุฎอยู่บนหัวเนี่ย
นี่เป็นเทปที่เรา
คือเป็นตัวโบนัสนะฮะ
ถ่ายไว้ล่าสุดเลยนะครับ
คือแก๊งของเราเนี่ยต้องลุมเลย
โอ้โห นี่ครับ อันนี้ครับ ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห
อือหือสังเกตดูเงินจะกระจายเลยนะ
โอ้โห นี่ครับ ไหลเป็นน้ำครับ
อือหือ
ส่วนนี่ครับ ยิงกันเลยครับ
มีทั้งขว้างอาวุธมีทั้งยิงธนูมีทั้ง
ยิงกันใหญ่ครับ เห็นครับ เห็นเลยครับ ตัวสีม่วงก็จะมีพลังเยอะเลยนะครับ
อือหือ
โอ้โหนี่ครูนะครับ นี่ครับ ได้สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะฮะ
ว้าว
เงินนะฮะ
แล้วได้ได้เพชรด้วยใช่ไหมฮะได้เพชรด้วยหรือเปล่าฮะ
เงินในเกมนะครับใช่ครับ นี่ฮะ เราเล่นด่าน นี่นะครับ สี่แยกของคุณพ่อบอก แล้วเดี๋ยวถ้าเราได้แปดสิบเมตรเราก็จะมาซื้ออันนี้นะ
ก็คือเราต้องเก็บสะสมเงินกับเพชรอะไรใช่ไหม
นี่ครับ awesome เราก็ยังไม่พอใจนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใหม่ครับ
สังเกตดูแถบที่วิ่งอยู่นะฮะ
Great ก็ไม่พอใจนะครับ ตอนนี้ครับได้ perfect ครับเราพอใจแล้วนะครับ สังเกตที่ Big Brother ครับ
อือหือ
ของเราครับ กระเทือบใหญ่เลยนะฮะ
ต้องบอกก่อนนะฮะเนื้อหามีความรุนแรงนะฮะ อาจจะผู้ปกครองต้องให้คำอธิบายนิดนึงนะฮะ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห สีฟ้าๆนั่นคือผมซูมนะฮะ ให้ท่านผู้ชมดูครับ คือมาดูใหม่นะฮะ หรือเราเรียกว่า rerun กันนะฮะ
นี่ฮะมีก็จะมี
ในฮูลิแกนนะครับ ด้าน เราผสมไปเรื่อยๆนะฮะ
ก็มีการเอาสีฮะแต่ละตัวมามิกกันนะ
นี่ครับได้แล้วครับโอ้
ได้ค่าพลังเพิ่ม
นี่ครับโอ้
โอ้โหฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่ธรรมดานะเยอะมาก
นี่เป็น
มาดูผลลัพธ์กันครับ
เราเล่นกับเกมนะครับ
มาดูผลลัพธ์กันครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้สีฟ้าพึบๆอยู่นะฮะตอนนี้เริ่มร่อยหรอแล้ว
ครับ โอ้ หายหมดเลยครับ Dominating เลยครับ Dominating ครับ
อือหือ
อืม ได้แล้วครับ ได้เงินมาแล้วนะฮะ เราก็จะมาดูกันใหม่ครับ
คูณหนึ่งนะฮะคูณหนึ่ง
เมื่อกี้เราเพิ่งเล่นสดๆเลยใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็จะมา ซูมให้ดูชัดๆนะฮะว่าจริงๆแล้วระหว่างที่ฝุ่นตลบมันเป็นยังไงบ้างี
อาจจะมีที่ท่แบบเป็นที่เปิดดูหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เราให้สังเกตที่ตัวละครนะฮะ
อือหือ
นี่ครับ โอ้โห Dominating ครับ เดี๋ยวเราจะซูมกลับให้ดูนะฮะ ได้คูณหนึ่งครับ เกมขี้งกนะฮะ
มากสุดก็ได้คูณสองนะไม่เกินนี้
ผมเคยได้คูณสามนะฮะ แต่นานๆทีเลยนะครับ นี่ครับ เล่นกับเกมอีกครั้งนะฮะ ดูที่ภาพอย่างเดียวนะฮะแต่อย่าไปดูจำความรุนแรงนะครับ
ถูกต้องครับความรุนแรงไม่ดี
ดูที่ความน่ารักอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าที่ฮีโร่คุงโหลดมาเล่นเนี่ยเพราะชอบตัวละครเนี่ยกดไลหน้าเนี่ยนะ ไม่ได้ชอบที่ความรุนแรงนะ
โอ้โห Dominating เลยครับ
เรามาดูซิว่าหมุนวงล้อดูซิเอ้าเอ้า
โอ้ ได้คูณหนึ่งนะฮะ
คูณหนึ่งอีกแล้วนะฮะ
เพิ่งมาดูครับ ถ่ายสดๆ แล้วเพิ่งมาดูเลย
อือฮึ
อันนี้น่าจะ awesome นะครับ แต่เราไม่พอใจนะครับ อีกทีนะ
เป้าหมายเราคือ
Great นะไม่พอใจครับ
perfect เท่านั้นใช่ไหมครับ
perfect จนได้ครับแต่ยังไม่ได้นะ ตอนนี้ awesome เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับผมว่า perfect ครับ
แล้วได้สังเกตดูสีฟ้านะดูดูจำนวนสีฟ้าที่เข้ามาอย่าง
ตัวใหญ่มากครับดูตัวใหญ่ครับดูตัวใหญ่มากครับ แป๊บเดียวหายหมดเลยนะฮะ
วับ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 เลยนะครับ
หายหมดเลยครับโดนเรา เล่นงานหมดแล้ว
ทั้งกว้างทั้ง
อันนี้ครับ Big Brother ตัวเดียวนะฮะเล่นงานตายหมดเลยครับ
สังเกตดูที่
โอ้โห dominating เลยครับ
หัวเขาสีเหลืองเนี่ย ฉลองชัยกันแล้วนะฮะพอมีอำนาจ
นั่น ได้คูณสองครับเกมไม่ขี้งกแล้วนะฮะ
พอชนะเหลืออีกฝ่ายหนึ่งก็ฉลองชัย
ตอนนี้เราก็จะซื้อตัวละครครับได้บอมเบอร์แมนนะฮะเดี๋ยวจะมาผสมนี่ครับดูการผสมครับ
อืม บอมเบอร์แมนที่ถือระเบิดสีดำใช่ไหมฮะ
สอง สองบวกสองได้สี่นะครับ สี่แล้วนะและสองสองมงกุฎก็ได้มงกุฎทองมงกุฎทองเสร็จปุ๊บ
ก็คือเรียกง่ายว่า
ได้ตัวสีม่วงนะครับ ได้ตัวสีม่วงครับตัวสีม่วงเล็ก
มิกรวมกันเป็นตัวเทพฮะ
ตัวสีม่วงใหญ่ครับโอ้โห เคลี้ยงกันตายเลยนะครับ แต่ว่าเราอย่าไปจำความรุนแรงของมันนะฮะ
คือเล่นเพื่อสนุกนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่าไปใช้กำลังอย่าไป
นี่ครับเราแข่งกับต่างประเทศแล้วนะฮะ นี่ครับ เราจะเห็นชื่อได้เลยนะครับว่าชื่ออิโรคุงนะฮะ
คือสีเขียวเขามีค่าเท่ากับสีม่วงของเรา
ใช่ครับ
ตอนนี้กำลังอัดกันนัวเลยฮะกลางสี่แยก
นี่ครับเราก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ โอ้ dominating ครับ ได้แล้วนะครับ เรา collect เหรียญแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นอันว่าจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศเกมจริงนะครับ
อือหือ
อันนี้คือเราเข้ามาในเกมจริงแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณพ่อแล้วก็เราก็มา collect เหรียญแล้วนะครับ คือเมื่อกี้เราให้ดูเทปนะฮะอันนี้เข้ามาเกมจริงซื้อตัวเลยครับ ได้แบทแมนนะครับ อ่าวันนี้
ก็เหมือนเดิมฮะ
ก็เป็นการเล่นเลยนะครับ
แล้วก็พอเรากดฟับเนี่ยก็จะดูว่าเราจะได้ perfect หรือเปล่า
แต่ คือผมเล่นให้ดูแล้วนะครับผมก็แค่มาให้ดูบรรยากาศเกมครับถ้าคนไหนก็จะต้องการซื้อพื้นที่ก็จะใช้เงินแพงหน่อยนะครับถ้าเราเทพครับโอเคฮะก็มาผสมกันเรื่อยๆใช่ครับคุณพ่อ
พื้นที่นี่คือไอ้ตารางสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ อืม
นี่ไอ้ผมให้ดูเฉยๆว่า มีตัวละครนะครับมีสีม่วงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม น่าจะสิบสามหรือสิบสี่ตัวเนี่ยครับ
โอ้โหเยอะ
สีม่วงเยอะมากครับ
สังเกตนะฮะมีม่วงตัวเล็กตัวใหญ่ฮะมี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 เขาไม่มีเขาด้วยนะฮะ
ก็
คือถ้าตัวใหญ่ขึ้นเท่าไหร่นี่ก็คือค่าพลังทำลายล้างยิ่งเยอะ
มีเขาก็คือบิ๊กบาเทอร์นะครับ
นี่ฮะสีม่วงตัวเล็กๆเนี่ยที่มีเขาเริ่มมีเขาเล็ก
เริ่มมีเขานั่นคือบิ๊กบาเทอร์ตัวเลเวลหนึ่งนะ
ๆอ๋อ
แต่ว่าเป็นสีม่วงก็จะเทพหน่อยฮะก่อนที่จะมาเป็นสีม่วงก็คือเป็นมังกุฎอย่างนี้นะครับเอ้ยขอโทษนะครับอันนี้ครับเป็นมังกุฎอย่างนี้
มังกุฎทองใช่ไหมฮะมังกุฎทองหรือเปล่า
ที่ผมลอยให้ดูครับ ถ้ามังกุฎทองบวกมังกุฎทองก็จะได้ม่วงเลยนะ
โอ้โห
ก็วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ